สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สการเรียนความเป็นครูวิชาชีพ นี่คือคอร์สการเรียนของคุณบทที่ สอง ในคอร์สเรียนนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษา จิตวิทยาการศึกษาไม่ใช่ศาสตร์เดี่ยวๆที่จะสามารถสรุปขอบข่ายสาระได้ในตนเอง แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ใหญ่ๆที่สำคัญสองศาสตร์คือศาสตร์จิตวิทยาและศาสตร์การศึกษา ซึ่งทั้งสองศาสตร์นั้นมีปรัชญาที่มาลักษณะที่หลากหลายแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง จิตวิทยาเป็นการศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์เพื่อหาหลักการกฎเกณฑ์ในการอธิบายพฤติกรรมต่างๆ จิตวิทยานั้นเป็นการศึกษา เป็นความพยายามเชื่อมต่อสองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเข้าด้วยกันก็คือการศึกษาและพฤติกรรม ในทางตรงกันข้ามความค้นคว้าการค้นหาความรู้ทางทฤษฎีเพียงอย่างเดียวนั้น ก็ไม่อาจที่จะสามารถอธิบายหรือนำมาใช้อย่างเป็นรูปธรรมได้ ความเป็นมาของจิตวิทยาการศึกษา นักปรัชญานักการศึกษา นักจิตวิทยามากมายที่มีส่วนในการสร้างกรอบแนวคิดให้กับจิตวิทยาการศึกษา การศึกษาประกอบด้วยบุคคลสำคัญจำนวน สี่ คนด้วยกัน หนึ่ง วิลเลียม เจมส์ ผู้จุดประกายจิตวิทยาการศึกษาได้ทุ่มเทความพยายามในการศึกษา และการทำความเข้าใจกระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนเป็นอย่างมาก หัวข้อสำคัญที่เจมส์ได้บรรยายและมีผลต่อวงการศึกษา นั่นก็คือคุยกับครูเกี่ยวกับจิตวิทยา สแตนลีย์ ฮอลล์ ผู้บูรณาการจิตวิทยาสู่การศึกษาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ริเริ่มดำเนินการจัดการให้จิตวิทยาเป็นศาสตร์และวิชาชีพอย่างจริงจังในสหรัฐอเมริกา จอห์น ดิวอี้ เป็นทั้งนักปราชญ์และนักจิตวิทยา เป็นต้นกำเนิดของแนวคิดทางจิตวิทยากลุ่มหน้าที่แห่งจิตและกลุ่มพฤติกรรมนิยม เอ็ดเวิร์ด ทอนได บิดาแห่งจิตวิทยาการศึกษา เป็นนักจิตวิทยาการศึกษาที่สร้างสรรค์ผลงานมากมาย อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอน ความหมายของจิตวิทยาการศึกษาได้มีนักจิตวิทยาการศึกษาได้ให้ความหมายไว้เยอะแยะมากมายพอสรุปได้ดังนี้ว่า จิตวิทยาการศึกษานั้นเป็นศาสตร์ที่ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาของผู้เรียนในสภาพการเรียนการสอนหรือในชั้นเรียนเพื่อค้นคิดทฤษฎีและวิธีการศึกษาทางจิตวิทยามาประยุกต์ใช้ เพื่อค้นคว้าหาความรู้และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในสภาพการเรียนการสอนจริง คุณลักษณะของจิตวิทยาการศึกษาคอนบาร์ตลีได้ ให้แนวคิด เกี่ยวกับคุณลักษณะของจิตวิทยาการศึกษาไว้สี่อย่างด้วยกัน หนึ่ง จิตวิทยาการศึกษาต้องสัมพันธ์กับปัญหาของสถานศึกษา สอง จิตวิทยาการศึกษาต้องมีการศึกษาวิจัยมาเป็นองค์ประกอบ สาม จิตวิทยาการศึกษาต้องมีความเข้าใจองค์ประกอบของพฤติกรรม สี่ จิตวิทยาการศึกษาต้อง มีความชัดเจน ขอบข่ายของจิตวิทยาการศึกษานั้น เกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนโดยนำหลักการความรู้ทฤษฎีและวิธีการศึกษาทางจิตวิทยามาประยุกต์ใช้ ซึ่งในวงการศึกษาของเรานั้นมีกลุ่มนักจิตวิทยาที่สำคัญอยู่สามกลุ่มด้วยกัน หนึ่ง กลุ่มนักจิตวิทยาการศึกษาต้องทราบถึงวิธีการศึกษาธรรมชาติความเข้าใจของมนุษย์รวมทั้งต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแนวคิดจิตวิทยากลุ่มมนุษยนิยม พฤติกรรมนิยมปัญญานิยมและจิตวิเคราะห์ สอง กลุ่มนักจิตวิทยาการศึกษาต้องรู้เรื่องราวของทฤษฎีงานวิจัยที่ได้มาจากจิตวิทยาสาขาต่างๆอันได้แก่ จิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาการศึกษา ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจทฤษฎีและพัฒนาการของนักจิตวิทยาหลายท่าน สาม กลุ่มนักจิตวิทยาการศึกษาต้องติดตามพัฒนาการของการจัดการเรียนการสอนการออกแบบการวัดและการตรวจสอบรูปแบบของการเรียนรู้ ตลอดจนวิธีการนำรูปแบบการเรียนรู้ไปใช้ประโยชน์รวมถึงความก้าวหน้าในการใช้เทคโนโลยีเพื่อ สอนหรือเพื่อการศึกษาทางไกล บทบาทของจิตวิทยาการศึกษานั้น วินร็อก ได้ กล่าวถึงสาระของจิตวิทยาการศึกษาไว้ว่าจิตวิทยาการศึกษาเป็นการศึกษาสภาพปัญหาทางการศึกษา จนทำให้ได้หลักการรูปแบบทฤษฎีกระบวนการสอนวิธีการสอนการวิจัยการวิเคราะห์ทางสถิติการประเมินผลและเทคนิควิธีการดำเนินการวัดผลที่เหมาะสมกับกระบวนการทางความคิดและอารมณ์ของผู้เรียน ตลอดจนกระบวนการที่ซับซ้อนทางสังคมและวัฒนธรรมของโรงเรียนประโยชน์ของจิตวิทยาการศึกษา ในยุคแรกที่จิตวิทยาการศึกษาเริ่มก่อตั้งขึ้นแนวคิดทฤษฎีหลักการและวิธีการศึกษาของจิตวิทยาการศึกษายังคงผูกพันอยู่กับศาสตร์ทางจิตวิทยา ในลักษณะของการนำความรู้ทฤษฎีทางจิตวิทยามาใช้ให้เกิดให้เกิดประโยชน์ต่อการเรียนการสอนและการวัดพฤติกรรมของผู้เรียน บทบาทของจิตวิทยาการศึกษานั้น เกี่ยวข้องกับการศึกษาวิจัยและประมวลข้อมูลเพื่อหาหลักการทฤษฎีนี่เอง ทำให้จิตวิทยาการศึกษาสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์มากมายทั้งประโยชน์ที่ได้รับโดยตรงอันได้แก่ การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนในสภาพ การจริงและการได้มาซึ่งทฤษฎีหรือองค์ความรู้ใหม่ๆที่เรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียนนั่นเอง ครูกับจิตวิทยาการศึกษามีหลายคนที่เป็นครูโดยไม่ผ่านการเรียนรู้ด้านจิตวิทยาการศึกษามาก่อน จึงอาจมีข้อสงสัยบางประการเกิดขึ้นเช่น ทำไมคนที่เรียนครูต้องเรียนจิตวิทยาการศึกษาและถ้าไม่มีความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาการศึกษาจะเป็นครูได้หรือไม่ ซึ่งจากประโยชน์ของจิตวิทยาการศึกษาข้างต้นก็พอจะทำให้เราตอบคำถามเหล่านี้ได้ว่า จิตวิทยาการศึกษานั้นมีประโยชน์ต่อวิชาชีพครูอย่างไร ครูที่ไม่มีความรู้ด้านจิตวิทยาการศึกษาแม้จะมีความมุ่งมั่น มีความขยันมีความอดทนที่จะเป็นครูที่ดี อาจพัฒนาอาจสามารถพัฒนาประสิทธิภาพการสอนของตนเองได้โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา และการลองผิดลองถูกจนค้นพบกลยุทธ์ที่เหมาะสมในการสอน อย่างไรก็ตามการศึกษาเนื้อหาสาระของจิตวิทยาการศึกษาก่อนกอบประกอบวิชาชีพครูจะช่วยให้ครูผู้สอนได้สามารถจัดกระบวนการการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ไม่ใช่อยู่ที่เนื้อหาที่ผู้สอนนำมาเสนอให้ผู้เรียนเพียงอย่างเดียว เพราะถึงแม้ผู้สอนจะมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ ความเข้าใจในเรื่องสาระเหล่านั้นเป็นอย่างดีก็ตาม เนื้อหาสาระเหล่านั้นได้ถูกจัดเตรียมขึ้นมาอย่างดีเพียงใดก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่า เมื่อผู้สอนนำไปถ่ายทอดให้ผู้เรียนแล้วผู้เรียนจะเกิดการเรียนรู้เข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นได้อย่างทันทีทันใดโดยอัตโนมัติ เนื่องจากยังมีปัจจัยอีกหลายอย่างที่เป็นองค์ประกอบของผู้เรียนที่อาจจะไม่สามารถเข้าใจได้ทันที เช่นความพร้อมของผู้เรียน ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ การนำเสนอการถ่ายทอดเป็นต้น จิตวิทยาการศึกษามาจากศาสตร์สองศาสตร์คือจิตวิทยาและการศึกษา ซึ่งมีแนวคิดหลักการที่แตกต่างกัน แต่สามารถที่จะนำมาเกื้อกูลสัมพันธ์กัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการปรับปรุงส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมการการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ เมื่อครูมีความรู้ทางด้านจิตวิทยาและนำมาประยุกต์กับการสอนจะทำให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์ตามความเหมาะสมตามพัฒนาการของผู้เรียน ดังนั้นจิตวิทยาการศึกษานั้นจึงมีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในการจัดสถานศึกษาหรือการสร้างหลักสูตร ต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างคน ธรรมชาติของบุคคล การสร้างบรรยากาศในชั้นเรียน จึงต้องมีความรู้ทางจิตวิทยาการศึกษาเพื่อจะได้เข้าใจพฤติกรรมของผู้เรียน และกระบวนการจัดการเรียนรู้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการเรียนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจิตวิทยานี้ ในคอร์สถัดไปเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นกับจิตวิทยาพัฒนาการ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับผู้บรรยายแล้วพบกันใหม่ในคอร์สเรียนหน้านะครับ สวัสดีครับ